วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่อง อินอุ่น Channel ซ่าซ่ากันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปไปซื้อผ้าปูที่นอน แล้วก็แบบของเกี่ยวกับที่นอนต่างๆนะคะ แล้วก็ไปหาขนมเซเว่นกินด้วย วันนี้คลิปแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่าง นะคะ ช่วงนี้นะคะกำลัง renovate ห้องอยู่นะคะ ห้องเรานั่นเองค่ะ ทำห้องเองนะคะ คือยังไงนอนห้องคนเดียวแล้วนะคะ ไม่กลัวผิดอะ หรือเปล่า <laughs> เมื่อวานก็ไปหาหมอใช่ไหมเมื่อวานเราหยุดเรียนใช่ไหมเพราะว่าเราต้องไปหาหมอนะคะ เพราะว่าหมอนัด เราให้ไปหาใช่ไหมเราก็ไปหาหมอนั่นแหละ หาหมอเสร็จใช่ไหมก็ประมาณบ่ายๆ ใช่ไหมประมาณหาบ่ายๆ แล้วก็ช่วงนี้รีเวท renovate ห้องใช่ไหมแล้วก็ไม่ค่อยว่างไปดู พวกชุดที่นอนอะไรต่างๆ วันนั้นอะ วันนั้นไปหาหมอเสร็จก็คือเมื่อวานน่ะไปหาหมอเสร็จแล้วก็เลย ไป ที่อีเกีย เมกะบางนานะคะเมื่อวานรถติดมากเลยนะคะ เมื่อวานก็ไปซื้อของนู่นนี่นู่นโอเคนะคะ มาเล่าต่อเมื่อกี้คนโทรมานั่นแหละ เมื่อวานเราก็เลยไปอีเกียใช่ไหมคะ และเราก็ไปซื้อชั้นตู้เตียงทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่ของตกแต่งเยอะเล็กๆน้อยๆนะคะ สั่งมาแล้วใช่ไหมเขามาส่งวันพฤหัส ที่จะถึงนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ และเตียงนะคะก็จะมาส่งวันที่ วันเสาร์หรืออาทิตย์นี่แหละเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูกันอีกทีนะคะ วันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวไปมาส่งประมาณบ่ายถึงสองโมงนะประมาณนี้ ช่วงนี้ไม่มีคลิปได้ทำนะคะ ก็ทำคลิป renovate ห้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ผ้าปูที่นอน ผ้าห่มอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ เดี๋ยวถ้าทำห้องเสร็จแล้วเราจะมาทำคลิปพาทัวร์ห้องให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะเราก็ทำคลิปแบบ room tour แบบทำไปเรื่อยๆหลายๆ อี พี ใช่ไหมว่าคลิปแบบเราเริ่มถึงไหนแล้วนะคะ แบบเริ่มพัฒนาไปถึงไหนแล้วนั่นเองนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านผ้าปูที่นอนร้านที่นอนที่เราจะซื้อให้ตาด้วยนะคะโอเคค่ะ ไปกันเลยวันแบบที่สองวันที่ห้าอะไรแบบนี้ต่างๆนะคะพัฒนาไปถึงไหนแล้วทำไปถึงไหนแล้วนะคะ ถ้าถึงวันสุดท้ายเลยค่ะ วันที่เราได้นอนเลยนะคะโอเคค่ะ ไปเจอกันเลยไป เป็นช่วง new normal นะ เราก็จะต้องใส่ นี่นะคะ แม่ปิดปากแล้วก็ต้องเตรียมนี่ไปด้วยนะคะ เราเตรียมไปด้วยถุงผ้า เพราะว่าเราจะไปเซเว่นนั่นเองค่ะ โอเค ไป โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ อิงก็กลับมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ไปซื้อผ้าปูที่นอนมาแล้วด้วยค่ะ แล้วทำอะไรต่อดี เราไปเจอกันเลยค่ะบาย นี่นะคะก็จะเป็นผ้าปูที่นอนสีชมพูของอินนั่นเองค่ะ ที่อินไปซื้อมาวันนี้นะคะ เป็นสีชมพูนะ จะเป็นของครบเลย เดี๋ยวทุกคนรอติดตามคลิป room tour ห้องแบบ renovate ช่วงทำห้องกันอยู่นะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับอินตอนเย็นนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไปขับรถเล่นนะคะ โอเคค่ะ ไป